เจ้า สบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่หมอกะ สิได้เอา ของใช้ในเฮือนนี่แหละพี่น้อง มีพี่น้องงานให้แม่หมอมา กะว่าหลายสมควรอยู่สำหรับแม่หมอพี่น้อง และมื้อนี้นะ คือว่าแม่หมอสิได้เอาไปให้พี่น้องเนาะที่เพิ่นว่า ที่เพิ่นบ่มี มีอยู่พี่น้องแต่มันบ่เพียงพอหั่นนะ และแม่หมอก็เลยคิดว่าสิ่งของในเฮือนแม่หมอก็มีหลายอยู่และแม่หมอสิเอาไปให้พี่น้อง <coughs> ในครอบครัวเพิ่นพอได้ใช้เพราะว่าเพิ่นก็เป็นนั่น ครอบครัวที่แบบว่า คนหลายพี่น้อง คนมาหาเพิ่นน่ะหลาย และแม่หมอก็เลยเลือก เอากระโตกพี่น้องกระโตกผ้าขาวเฮานี่แหละ สิไปซอยเพิ่นพี่น้องเพราะว่าแม่หมอก็บ่มีหยังเด้สิซอยพี่น้องคือว่าสิ่งของที่แม่หมอมีนี่แม่หมอสิได้เอาออกไปซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่หมอก็คิดมาแต่เฮิงเลยแหละ มื้อนี้แม่หมอก็สิได้เดินทางพี่น้อง สิได้ไปหาพี่น้องคือแม่หมอว่าให้ FC ฟังนั่นแหละ แม่หมอสิได้ไปเบิดครอบครัวทั้งลูกลูกชายสองเนาะก็ไปกับผัวพี่น้องกับสามีกับแม่ <laughs> จะได้เดินทางไปมอบสิ่งมอบของให้พี่น้องมื้อนี้นะแม่หมอจะบ่ได้อยู่สำนักมื้อนี้ แต่อยู่ก็อาจจะเป็นช่วงบ่ายซะไปบ่เบิดมื้อดอกพี่น้องแม่หมอไปก็ดี
ไปยังเนาะ
สิได้ไปมอบของหรือว่ามอบเครื่องใช้นี่แหละ
เออเครื่องใช้
ของเล็กๆน้อยๆนี่แหละ
เครื่องใช้ครัวเรือน
เครื่องใช้ของเฮือน
มีหยังแหน่
มีติ๊กน้ำ
อืม
มีคันชามลาวเอิ้นว่าคันชามเนาะ
อืมผัดโตก
มีผักกระโตก และมีจอกพี่น้องมีถ้วย
อืม
ถ้วยก็คือบ่ใบใหญ่ปานใดพี่น้อง
อืมถั่วอยู่หลุมนี่เนาะ
เป็นถ้วยน้อยพี่น้อง
อืม
เป็นถ้วยน้อย ประมาณ50กว่าใบนี่แหละ
อืม
ที่ แม่หมอสิได้ไปมอบให้อันพี่น้องทางนาโมงไปนี่ซะพี่น้องเอ้ยไปทางนาโมงคือว่าไปบ้านผัวกับแม่น <laughs> เอาคนขึ้นรถลูกมาดิ
อืม
เอาเลยพี่น้องเออ
เอามา มันเบิดกันอยู่บ่แม่วะ
เบิดเบิด บ่บดบ่บดบ่บด
น้ำเดี๋ยวไว้เอาลงเฮ็ดไม่ไงน้ำได้ลูกน้ำเดี๋ยวเอาลงเฮ็ดไม่ไง เอาไว้ไว้ลูกไว้ไว้แม่เดดเด้ ถึงจะเป็นของเล็กน้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันเกิดขึ้นจาก คำว่าอยากให้เนาะอยากให้อันลูกหลานอยากให้พี่น้องว่านี้ซะ คือแม่หมอก็บ่ได้มีของมีค่าคันว่าใส่เทื่อหนึ่งก็บ่มีค่าเลยสำหรับแม่หมออันนี้นะ <gasps> มันแดดเด้อพี่น้องมื้อนี้แดดพี่น้อง แดดแดดส่ำกันกับวานนี่ เมื่อวานนี่ก็แดดแบบนี้แหละ
อืม
คือว่า แม่หมอสิไปพันครอบครัวเด้อพี่น้องแต่เก่าเดินทางแต่กับตาขาวสองคนมื้อนี้วันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องแต่จะเอาลูกชายไปนำเพราะว่าเพิ่นพักโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
อืมเอาลง
เอาลงออกลูก อุ้ยแรงเกิน
อืม ไป
ล็อกได้นี่ฮะไขประตูให้น้องในทางนี้นะ
มึงเห็นอะไรบ้าง มันหลอกไว้ทางนี้มันหลอก
<laughs>
เออไป
ไป ได้บ่ ได้บ่
แล้ว ตอนนี้แม่หมอกำลังเดินทางมาฮอดบ้าน จุดที่แม่หมออยากมาแหละพี่น้องคือทางนาโมงเนาะ คือว่าแม่หมอก็ได้เดินทางมาครบพี่น้องครบยังครอบครัวกับแม่คือแบบ ที่แม่หมอ <coughs> ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ ทางก็ยังยากแน่พี่น้องเขาไปหาหมู่บ้านเพิ่นกะ
ไปลอย
ทางเพิ่นก็ยังยากแน่
มันไปนำบ่วะ
ยังล้างถ้วยอยู่ได้อค่ะ เอาเดินไปฮอดแม่หมอสิ
มันบ่ควัก
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะว่าอยู่ในจุดใดของทางนาโมงเนาะพี่น้องเนาะ
ไปอะนะแม่ หลานตัวนะเด็กเกินอยู่กับแม่โท
ได้มาฮอดแล้วพี่น้อง
ถ่ายเพื่อนครับผม
ได้มาฮอด
ถ่ายไม่ออกเพื่อนครับหาเพื่อนใคร
เฮือนซาน มองขน่อยอยากมาเลยพี่น้องเอ้ย
หน่อยกินโทรศัพท์ก่อนเนาะ
คือว่าฮอดจุดแล้วพี่น้อง ฮอดจุดขน่อยอยากมาเลยนี่แหละเฮือนหลังนี้แหละพี่น้อง ที่แม่หมอสิได้มา บริจาคเครื่องเพิ่น ว่าสิเป็นแนวใดกะเบิ่งนำกัน
บ่มีมาบ่แม่
บ่ลูกบ่มีดอกลูก
ลาดมา
เป็นจั่งใดเจ้าสบายดี
สอบรถไถแป้งเบรกรถไถกันเบรกเบิดเบรกเบิด
เออ เออ เออสบายดีป้า <laughs> นี่แหละพี่น้องมาฮอดจุดเพื่อนเลย นี่แหละ นี่ เจ้า เอาสบายดีเด้อ เจ้าเจ้าเจ้า โดย คือว่าขน้อยมาฮอดจุดเด้อพี่น้องเด้อจุดขน้อยอยากมาแล้ว ที่แม่หมอจะได้นำเจ้าเจ้าเจ้าเอาสบายดีสบายดี โดยเจ้าเจ้าเจ้าสบายดีพี่น้อง
เฮ็ดบด
เออทงละร้อยเขามาฝากขายของอีนัด
เออ
โลหนึ่ง
เจ้าอยากบ่
หมอ
เป็นอะไร
เขาไปหา
เฮ็ดบดพี่น้อง
เอามาแต่เนื้อพูนเขาซื้อมาขึ้นนี่
เออ
แม่
เขามาฝากขายทงละร้อยโลหนึ่งขนาดกระติบมึงกว่า นี่
มื้อนี้นะ จุดประสงค์ของอันขน้อยนั้นสิได้เอาของใช้
จ้าจ้า
มาประกอบส่วน
จ้า
ใน คริสตจักรนี้ เพราะว่า คือว่า คือข้าน้อยได้เว้านำป้ามื้อนั้นแหละ ເຖິງຊິເປັນຂອງເລັກນ້ອຍ ແຕ່ຂ້ານ້ອຍຢາກຖວາຍ ປະກອບສ່ວນເນາະ. ມີຫຍັງກະຢູ່ໃນລົດ
ພະເຈົ້າ.
ໂດຍ ມີຫຍັງກະໃຫ້ຊ່ອຍເຫຼືອກັນ ເພິ່ນວ່າ. ແລ້ວກໍຄືວ່າ ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍໄດ້ຝັນ ມື້ຄືນນີ້ກໍໄດ້ຝັນແລ້ວ ໄດ້ຝັນເຫັນພະນິມິດ ຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວຢູ່ທີ່ຝັນນະ. ເອົາ ດຽວແມ່ໝໍຊິໄປຂົນເຄື່ອງລົງມາໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາມາ ມາ ມາສະຕູນ. ມາແມ່ລູກ ມາແມ່ ມາເອົາເຄື່ອງນີ້ແມ່ມາ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ແມ່ໝໍໄດ້ເອົາມາຝາກພີ່ນ້ອງທາງນາໂມງເນາະ. ການມາເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງ.
ເອົາໄປທີ່ຮ້ານ.
ເຈົ້າ ໂຈມມາລູກຕົວນີ້. ເອົາໄດ້ບໍ່ເຖົ້າ ຂ້ອຍຈະເອົາແພັກນ້ຳເດີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄປໄດ້ບໍ່ເຖົ້າ? ນີ້ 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 ເອົາອັນນີ້ລູກ ຈ້ະ. ເອົາລົງຄ່ະ.
ໝົດແລ້ວ
ເບິດແລ້ວສະຕູນ ເບິດແລ້ວລູກ ເບິດແລ້ວ. ປູນ ເດ້ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດຈຸດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂ້ານ້ອຍກໍໄດ້ເອົາສິ່ງຂອງລົງມາແຕ່ລົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາມອບໃຫ້ຄອບຄົວຂອງປ້າ ເພື່ອເພິ່ນຈະໄດ້ນຳສິ່ງຂອງເຫຼົ່ານີ້ນະໃຊ້ໃນຄອບຄົວເຮືອນຊານເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເປັນຖ້ວຍ ເປັນກະຊາມພີ່ນ້ອງ ເປັນຕິກນ້ຳ ມີຈອກ ແລະມີຜ້າໂຕກ ແລະ
ມີນ້ຳດື່ມ
ມີນ້ຳດື່ມ ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ເພິ່ນແພັກໜຶ່ງ. ແນວໃດກໍຕາມ ໃຫ້ສິ່ງຂອງເຫຼົ່ານີ້ນະ ຄືວ່າໃຫ້ມັນເກີດດອກອອກຜົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສິ່ງທີ່ຂ້ານ້ອຍຖວາຍ ຫຼືວ່າສິ່ງທີ່ຂ້ານ້ອຍເອົາມາປະກອບສ່ວນໃນຄອບຄົວເພິ່ນ ກໍຂໍໃຫ້ຄອບຄົວເພິ່ນ
ໃຊ້ເຈົ້າຂອງຄອບຄົວນະ ຍົກມືໃຫ້ແດ່.
ສະບາຍດີ
ເດ້ ເຈົ້າ ເອົາ ສະບາຍດີແດ່.
ເຈົ້າ.
ອັນນີ້ກໍເປັນຍາດເນາະ.
ເຈົ້າ.
ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍ ເຈົ້າ ແມ່ໝໍກໍຊິຈົບສ່ຳນີ້ເນາະ. ເອົາ
ເຈົ້າ ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.